จักรวาลนี้ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงธรรม ดั่งแสงพระอาทิตย์เที่ยงวัน ตรงเป้าหมาย เท่าคำสอนของพระพุทธองค์อีกแล้ว ที่ไม่มีตกยุค ไม่มีตกสมัย เป็นวลีที่น้อมนำไปปฏิบัติได้คมกริบตลอดเวลา คือคำสอนสากลของโลก คือคำสอนที่เป็นเอกภพ ทุกๆคำสอนของพระพุทธองค์ ปรารถนาให้มนุษยชาติน้อมนำจิต น้อมนำธรรมเดินทาง เข้าสู่เส้นทางพระพุทธองค์ ผู้ใดยิ่งมีจิตให้เกิดผลบุญบารมี นำคุณประโยชน์ นานับประการ ส่งต่อตรงประเด็นในทุกๆคำสอน ผู้นั้นได้พบจิตพระพุทธ ลงมือคิดพูดทำให้สุดแรงเกิด ทุกๆลมหายใจ เข้าและออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความงดงามสง่างาม ทรงพลังแห่งจิตภายใน ทุกๆกริยาบถแห่งจิตภายในครอบจักรวาล ทุกๆวาระ ทุกๆขณะจิต ต้องคมกริบชัดเจนมั่นคงต่อคำสอนของพระพุทธองค์ ทุกๆวลีทองคำ ทำให้เกิดสติยิ่งยวด มีปัญญาบารมี กุศลล้ำเลิศสร้างจิตให้เข้มแข็ง ทรงพลังแกร่งดังหินผา มีจิตฐานสมาธิจิตให้แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคเมื่อพบเจอมารทดสอบ บทท้าทายทำให้จิตตก เกิดปะทุความร้อนใจ ในอารมณ์ต้องฝึกฝน ต้องวางใจให้เกิดสติ เกิดสมาธิจิตแกร่งทรงพลัง เชื่อมั่นเชื่อใจ ทุกๆลมหายใจในสรรพสิ่งนี้